อย่างเครียดอะทุกคนโคตรเครียดเลย ลูกค้าเดินเข้ามาดูรถจิ้มคันนี้บอกพี่รถรถปีเก่าๆหน่อยนะครับผมก็จิ้มคันนี้ให้นะครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ นะฮะผมก็บอกล้านเจ็ดห้า แบบลูกค้าแบบโอ้ รถเก่าคันนี้ขายแพงจังคือพี่ มันเป็น Evo นะนะครับ Evo แปด นะครับ สามร้อยสิบสาม แรงม้ามาพร้อมขับเครื่อง สี่ ล้อนะครับ แล้วก็เป็นรถคันเดียวในร้านเราที่สามารถไปกิน รถ อี วี ได้ หมายถึงรถไฟฟ้า ปกติรถไฟฟ้ามัน torque มันเยอะ torque มันเสถียรนะครับ ไม่มีรอยต่อของเกียร์นะครับ หมายความว่ารถเครื่องสันดาปอาจจะโดนนะครับ โดนแน่นอนนะฮะ แต่รถคันนี้เป็นคันเดียวในร้านเราที่เราเราไป test แล้วนะครับผม กินรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถคันอื่นก็ไม่น่าต้องพูดถึงนะครับ สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับ เครื่องเทอร์โบด้วย อ่า เขาบอกว่ามันแพงไป งั้นเพื่อนๆ มาช่วยผมดูกันหน่อยนะครับ ว่ามันแพงจริงไหม ผมพูดเลยราคาที่ผมเปิดล้ออ่าล้านเจ็ดห้านะครับ Evo แปด สามร้อยสิบสาม แรงม้านะฮะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดห้า ครับ เครื่อง สี่ ล้อ อ่ะ สี body เดิมโรงงานกระจังหน้าสวยๆนะครับ มีโคม อ่าเขาเรียก อ่า มีชุด Kevlar ในชุดตรงฝากระโปรงนะครับ ส่วนข้างๆไม่มีอะไรเลยนะฮะ จะมีชุดโช้คนะครับ แล้วก็นี่แม็กนะครับ แม็กแท้เอเอ็นไกนะครับ แม็กแท้เอ็นไกยางเปลี่ยนใหม่มิชลินนะครับ ปั๊มเมมโบเอา คุ้มไหมอ่ะ อ่าหนึ่งเจ็ดห้าครับล้านเจ็ดห้า หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ นี่สปอยเลอร์หลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Kevlar ด้วยนะฮะ จากที่เดิมจะเป็นสีสีสีชิ้นเดียวก็จะมีคาร์บอนคาบมาด้วยนะครับ แล้วก็ท่อสูตรนะครับ นะฮะใครเคยดูหนังเฉินหลงเนี่ย เฉินหลงก็ชอบรุ่นนี้มากนะ เป็นพิเศษส่วนตัวแกชอบมากนะฮะ อ่ะมา เพื่อนๆพิมพ์ถ้าแพงเพื่อนๆบอกผมเลยนะ แต่ผมว่าไม่แพงนะฮะล้านเจ็ดห้าไม่แพง สภาพรถแบบนี้ที่ให้ดูไม่ให้ดูของแต่งเดียวนะ ให้ดูสภาพรถด้วยนะนะฮะ พวงมาลัยนะฮะ ชุดเกียร์นะครับ นะแล้วก็มีหน้าจอ Android เปลี่ยนเพิ่มไปแล้วไม่ต้องกลัวรถสมัยนี้ต้องเปิดเพลงดู map ได้นะฮะเบาะ Recaro ภายในแบบเนี้ย อ่ะแพงไหมเอา เออเขาบอกว่าแพงนะครับ แต่ผมว่าไม่แพง อ่ะเพื่อนๆ นี่คือห้องเครื่องนะครับ เครื่องที่ มีฝุ่นนิดหน่อย พูดเลยว่ามีนะครับ เพราะว่ากำลังจะย้ายที่ไปที่ใหม่ แต่ให้ดูสภาพมองข้ามความมีฝุ่นข้างบน แล้วคุณจะเห็นความใหม่ของห้องเครื่องนะครับอ่ะเอาถูให้ดูเลยนะครับ เนี่ยถูให้ดูเลยนะฮะ นะกำลังจะย้ายไปที่ไหนก็อาจจะกำลังจะย้ายไปที่ใหม่ก็เลยยังไม่ล้างนะครับ ห้องเครื่อง ยังสวยอยู่นะครับ แล้วยังฟิตอยู่เพราะว่าผมเอาไปเขาเรียกอะไรเอาไป test กันเรียบร้อยแล้ว ขับนะฮะร้านผม เน้นขับ ไม่เน้นซ่อม การันตีเลย หนึ่งเจ็ดห้า ไม่แพงนะครับ ใครว่าแพงพิมพ์มา